สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในการรีวิวของโทรศัพท์มือถือรุ่นรุ่น เจ๊กกระบง นะ คือผมซื้อมา ไม่ได้สนใจยี่ห้อเป็นของจีนนะครับ เนี่ย เขาทำมาสวยดีเหมือนกันนะ เห็นป่ะ เขาเขียนไว้ว่า แรมสี่กิกนะ แล้วก็ รอม หก หกสิบสี่เมกะไบต์นะครับ คือ ตอนนี้ ผมได้ เอามาโหลดอ่ะ จริงๆผมจะใช้เล่นเกมแหละ แต่มันก็โหลดได้นะบางอย่าง แล้วมันก็ดีมากสำหรับผมแล้วแต่มีข้อเสียนะ ข้อเสียมีอย่างเดียวนะครับ คือ YouTube เราจะเป็น สีดำเหรอ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร เวลาผมจะ เล่น YouTube อีกที นะ มันจะ เนี่ย ถ้าเราไม่เปิดไว้อย่างเงี้ย YouTube เราจะ มันจะบอกว่าอะไรนะ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ ไม่เก็บ ไม่ ไม่ กดปิดตัวนี้นะครับ ไม่ปิดเลยจนวันตาย <laughs> นะ แต่ถ้าปิดเนี่ย ได้นะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวดูนะ ดูอันไหนก็ได้ สัก สักคลิปหนึ่ง คือหลักๆอ่ะ เราจะดูการ์ตูนเป็นหลัก แล้ว
เฮเซลนัทหอมกรุ่นช็อกโกแลตเนียนนุ่มเฟอเรโรโรเชอร์ของ
เนี่ยเห็นป่ะ ว่ามันมีกระตุกด้วยนะ คือกล้องมัน ไม่ค่อยดีอ่ะ เนี่ย
กันเออนั่นมันตาคุยามะไม่ใช่เหรอ
แล้ว
แปลกนะเนี่ย
ถ้า
แปลกงั้นเหรอ เอาเถอะฉัน
แล้วถ้า เราดูไปแล้วจะกด ให้ภาพจอใหญ่ มันจะกระตุกด้วยนะ คือมันไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ เราน่าจะ
ก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
ก็โอเคกันอ่ะ
ว่าแต่ฉันมีเงินพอไหมวะตาคุยามะฮะ นายรู้ใช่ไหมว่าพวกเราทุกคนควรอยู่ที่นี่ในช่วง
เนี่ย ดูอย่างเงี้ยวิดีโออย่างเงี้ยมันยังไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็ ถ้าดูภาพที่แบบ ยังไงอะ ภาพ ดีๆกว่านี้แล้วเวลาเรากดดูอะ เดี๋ยวดูนะ ผมก็พูดไม่ค่อยถูก เวลาเรากดตรงปุ่มสามปุ่มนะครับตอนที่เป็น คลิปพวกนี้ นะ มันจะมี คุณภาพ เห็นป่ะคุณภาพ อัตโนมัติเนี่ย มันมีแค่สองร้อยสี่สิบเองนะคือจริงๆอ่ะมันมี เจ็ดร้อยยี่สิบพันกว่าคือแบบห่วยห่วยมากผมได้ลงไป ใน Lazada แล้ว ผมให้ว่าห่วย แต่สำหรับผมใช้ กับเล่นเกมไงอย่างเดียวผมก็ โอเคอ่ะ แก้แก้ไขปัญหาตอนแรกผมเจอไอ้ YouTube เนี่ยหลุดตลอดอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อย YouTube หลุดนะ โดยการ นี่เลยกดอย่างนี้เลย แล้วว่าเราเราเข้า YouTube อีกทีมันจะเข้าไม่ได้นะ เนี่ยเห็นป่ะ เราเข้าไม่ได้นะเราจะต้อง กด นะ กดทิ้งเลย แล้วก็โหลดใหม่ อ่าเดี๋ยวดูอืม คือมันมันช้าด้วยอ่ะ พูดถึงมันก็ไม่ได้ช้ามากนะ ผมก็โอเคอ่ะเก้าร้อยกว่าบาทอ่ะเก้าร้อย เก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อย ห้าบาท รอนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ แต่ผมยังให้ห่วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นไปซื้อมัน จะปวดใจอ่ะ คนอื่นเขาว่ามันไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ย ควรจะซื้อถ้าเข้าไปที่ Lazada เนี่ย ควรจะซื้อนะ อ่า Oppo ที่ผมเล็งไว้นะ แต่เพลินของผมเป็นอย่างนี้ก็ก็โอเคตรงที่ เราจะเล่น Play ไอ อะไรนะซุปอ่าซุปเปอร์ซุปเปอร์เกมซุปเปอร์เกมอ่าบอยวานเกมแฟมิลี่อุ้ยแค่สามอันก็ คุ้มแล้วผมอะ แล้วก็มี YouTube ให้ผมดูอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็โอเคแล้ว แต่เหลือตรงที่ว่า ถ้าเราเอา พวกไอ อัดดิอัดวิดีโออ่ะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยหา น่าจะน่าจะ มีมีมีอยู่อ่ะ เนี่ยรอรอให้มันโหลดนะ บางทีก็ไม่โหลด บางทีก็โหลดนะครับ บางทีมันช้า ถ้าโหลดนานๆแล้วไม่เข้าอ่ะ เราก็จะ จะกด ออกนะ แล้วก็ สั่งใหม่ เนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ อืม เนี่ยเห็นป่ะ สั่งไปถึงจะโหลดอีกรอบนะ โหลดละเห็นป่ะด้านซ้ายมือบนนะครับมันจะมีรูปลูกศรน่ะ เห็นป่ะไตมะ เวลาเขาโหลดนะบางทีมันก็ไม่โหลดบางทีมันก็โหลด แล้วคือเขาแถมนี้มาให้นะ หูซาเบลแล้วก็ แล้วก็จริงๆเขาไม่เรียงอย่างนี้นะเขาเลี้ยงมาดีเหมือนกันนะแล้วก็ เรียกอะไรกระจกคือผมผมจริงๆผมไม่ค่อยชอบที่ว่าจะมา ทำคลิปวิดีโอไอ้พวกมือถือผมไม่ไม่ไม่ใช่คนทำมือถือนะ แต่คือผม เออเห็นว่าเราซื้อมาใหม่แล้วเราก็เออทำไปด้วย เนี่ยรอมันนานแต่ถ้าสู้ไอ้ Oppo เนี่ย โหอันเนี้ยดีสุด อ่า แรมสามกิกนะแล้วก็เครื่องเนี่ย หนักหนักมือนะหนักมือหมายถึงแบบ ไม่ใช่ของปลอมอ่ะ ก็มีแค่นี้นะ ที่ให้ผมนะ อันนี้เปิดให้ดูกันเลย แล้วก็ การ์ตูนผมวันนี้ไม่ได้วาดนะ เพราะไอ้ปากกาเนี่ย มันมันทำผมแบบ เสีย เพราะว่ามัน ปากกามันไม่ค่อยดีแล้วอะ อ่ะ อันนี้เขาเปิดได้แล้ว เราก็เปิด ธรรมดาครับ เราก็ใช้เหมือนธรรมดาเลย แต่อย่า ปิด ออกอ่ะ ออกจาก อ่า YouTube ห้ามห้ามลบทิ้งนะ ถ้าลบทิ้งจะเป็นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะลบให้ดูอีกทีแล้วกัน ไม่นั้นผมก็จะต้องมันนั่ง โหลดใหม่ จะดูทีก็โหลดใหม่ คือผมเลยหาวิธีดูไงว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เพื่อนๆเจอกันหรือเปล่า ก็มีคนเจอนะ เป็นอย่างผมอ่ะ เขาก็ใช้วิธีอย่างเงี้ย ง่ายๆ เนี่ย เปิด YouTube ไว้ เราก็โอเคแล้วก็เครื่องเนี้ย แต่เครื่องเนี้ยถ้าเอาลงไปให้แม่ใช้ แม่เขาจะปวดหัวไง คือแบบคนที่ เล่นแล้วไม่เป็นไม่เข้าใจน่ะ จะทำยังไง เออ แล้วคือเครื่องผมอ่ะ มันไม่มีนี่นะ ไม่มีอ่ะ ตั้งค่า ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ตัดไป ถ้าเป็นเมียไหนเราก็ทำอย่างไอ้พวก YouTube อ่า อย่างเงี้ย เวลาเราเข้าไป ห้องส่วนตัวอะไรของเราเนี่ย กดตรงสามปุ่มนะ ถ้าเรากดตอนที่อยู่ใน คลิปวิดีโอมันจะเป็นอีกช่องหนึ่ง เออ มันเป็นในนี่ตั้งค่านะ แต่คือของผมตั้งค่าไม่ได้ครับ เลือกเลือกทั่วไปนะ เนี่ย เขาจะปิดหมดเลยนะ ให้เรา เออ คือต่ำสุดอะนะ แต่ก็โอเคอะ ถ้าเราอยากดูแบบไม่สนใจอะไรมาก ดูไปกระตุกไปนิดหน่อย นะ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรอีกอะ ไม่มีมั่งนะ เวลาออกอะ เรากดออกได้เลยนะ แล้วเวลาจะเข้าล่ะ สมมุติว่าผมจะ เข้าเกมเข้าอะไรก็ได้เนี่ย ปุ๊บ แล้วกดออก นะ แล้วเราจะกดเข้าอีกทีมันได้อยู่นะ แต่ถ้าโดนมือไปลบมันอะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยต้อง เอ่อ ลบทิ้งแล้วก็โหลดใหม่นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยอยู่ แต่ก็ต้องรอหน่อย ช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เก้าร้อยห้าบาท ก็โอเคอะ เอาไปเลยทีนี้ เห็นป่ะ อันนี้เป็น เป็นนะ ผมก็ต้องกลับไป ลบ เนี่ยเหมือนเดิม คือถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับไปลบนะครับ ทำใหม่ นี่เวลาประมาณสิบกว่านาทีมั้ง ก็เดี๋ยวผม ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ที่จริงน่าจะ น่าจะ ถ่าย วิดีโอตอน ตอน ตอนเห็น โทรศัพท์อีกทีอ่ะ แต่เพลินว่าผมว่า เฮ้ย เออ ไม่ ไม่ถ่ายดีกว่า เพราะ มันยุ่งยากไง ถ้าถ่ายจากตัวเครื่อง มัน มันจะช้าด้วยอะไรด้วยนะ อ่า เดี๋ยวดูว่าผมใช้ตัวนี้อัดวิดีโอนะ อะไรอะ โม โม โมบิ อะไรสักอย่าง มองไม่ถนัด เนี่ย เป็นอย่างนี้นะ ยังเอามายังไม่ทำอะไรเลย ก็ต้องแบบรอ รอก่อนสักนิดนึง แล้วกดยังไงอ่ะ ไม่มีการ อ่า นี่ เห็นป่ะ เขามา สอนเราละ อันเนี้ยผมเคยใช้ แต่ ผมจะหาอันอื่น มันก็กดไม่ได้นะ กดไม่ได้ ยังกดไม่ได้ มีอันเนี้ยน่าจะดีสุดแล้วล่ะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน